พามาชมวัดกันครับ อันนี้อยู่ที่ เขาเรียกว่าภูดานไหนะครับ ภูดานไหอยู่ที่อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัด Kalasin ครับ อันนี้ก็จะมาพามาชมพระพุทธรูปเนาะ ซึ่งสวยงามมาก ที่อยู่บนเขาสูง เขาจะมีการปั้นหรือแกะสลัก สวยงาม ถ้าใครผ่านมาทางกุฉินารายณ์ก็สามารถที่จะเข้ามากราบไหว้ได้นะครับ อันนี้ภายในถ้ำ ภายในถ้ำก็จะมีพระพุทธรูปให้เราสักการะบูชา องค์สีทองสวยงาม นักท่องเที่ยวก็ทยอยขึ้นมาดู เข้ามาชมเรื่อยๆ ใครผ่านมาแถว Kalasin ก็สามารถที่จะเข้ามาชมความงดงามของที่นี่ได้นะครับ มีความหลากหลาย ก็จะมีถ้ำเล็กถ้ำน้อย เป็นถ้ำที่ประดิษฐ์ขึ้นมาเนาะ ไม่ใช่เป็นถ้ำธรรมชาติ แล้วก็จะมีพญานาค พญานาคสีขาว ส่วนตรงนี้ก็เป็นถ้ำอีกส่วนข้างหลัง เขาจะมีความเย็นมากตรงนี้ เป็นช่องลม เวลาลมเข้ามาก็จะเย็น มีร่องรอยการใช้มือประทับบนฝาผนัง ดูแบบแปลกตามาก มีแก้วด้วยนะ แก้วพญานาค แก้วพญานาค สีเงินสีทอง มีหินยอกหินย้อย อันนี้ก็จะเป็นข้างนอก ข้างนอกก็จะมีพระพุทธรูปนอน มีพระนอน แล้วก็อะไรเขาเรียกปางห้ามญาตินะ สีขาวมุกสวยงามมาก อันนี้ก็จะเป็นหินธรรมชาตินะครับ ที่เขาแกะสลักขึ้นมา นี่แกะทั้งหินเลย เรียงเป็นแถวสวยงาม ความประณีตมากในการแกะ ทางของเราก็เขาจะมีการแกะหินโดยตรงเลย ก็จะสวยงามแบบนี้ ตามตอนต่อไปนะครับ